อ่าสวัสดีครับ ชาวบางกอกก็ จะมาทำงานตามฤดูนะ อันนี้ก็ฤดูฝนนะเนี่ยฝนตก ก็ไปดูถ้าจะไปดูฤดูก็ดูฤดูใน Discord นะ ว่า ฤดูไหนทำงานอะไรได้บ้าง ก็ หลักๆเลยซื้อของฮะ ซื้อที่ร้านค้า ซื้ออันนี้ อุปกรณ์เลี้ยง สัตว์ทะเลนะ ต้องซื้อ แล้วก็ ซื้อ เม็ดมะละกอซื้อ เม็ดมะละกอแล้วก็ต้นกล้วยอ่ะ ไปทำกันแค่สามอย่างพอละ ฤดูฝนนะ ไปดูเลย อ่ะ มันก็อยู่ตรงนี้นะ ที่ปลูกผัก ปลูกอะไร ตรงนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ดูดีๆนะเนี่ย อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยก็ได้ อ่ะ ผมก็มาถึงที่ปลูกผักนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการปลูก ปลูกตรงนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะ เนี่ย แปลงนี้เลยนะ ห้ามไปแปลงอื่นเลยนะ ตรงนี้นะ แปลงนี้นะฮะ เนี่ย แปลงนี้มันก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงนี้เลยครับ ดูแผนที่ ดูแผนที่ดีๆ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย มาเริ่มปลูก ปลูก ปลูกกล้วยก่อน ปลูกกล้วยก็ ใส่ลงไป ก็รอนะ อ่า เนี่ย ใส่เมล็ด ลงไปในดินแล้ว คุณต้องทำยังไงฮะ รดน้ำเลย อย่างแรก ต้นพืชของคุณกำลังเติบโตควรทำยังไง เอ่อ ข้อนี้ตอบ ปล่อยไว้เฉยๆครับ ผัก ผักทุกชนิดปลูกเหมือนกันหมดนะ คำตอบเหมือนกันเลย เมื่อใบพืชของคุณมีสีเหลือง คุณจะ ควรทำอย่างไร สีเหลืองอาจจะ มีแมลงหรืออะไรเนี่ย ก็ ใส่ปุ๋ยเลย โอ้ย ตอบผิดวะนะ ตอบผิดนะฮะ อ่า อ่า ตอบผิดนะ อันนี้คือตอบผิดนะครับ ตอบผิด ตอบผิด ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวไปปลูกอย่างอื่นดู อ่า ปลูก ปลูกมะละกออ่ะ อ่า อ๋อ ใส่เมล็ดลงดินแล้ว คุณต้องทำยังไง รดน้ำครับ พืชของคุณก็จะ ควรทำยังไง อ๋อ ปล่อยไว้เฉยๆ ปลูกผักตกปลูกตรงนี้เท่านั้นนะฮะ แปลงนี้ ต้องแปลงนี้นะครับ เมื่อใบ พืชของคุณมีสีเหลืองคุณควรจะทำอย่างไร อ่ะ ใส่ปุ๋ยนะฮะ มันอาจจะแห้งเขียวไม่สดชื่นนะ ต้องใส่ปุ๋ย พืชของคุณกำลังเติบโตได้ดีควรทำอะไร รดน้ำนะ ข้อนี้ ต้นพืชของคุณมีแมลงควรทำอะไร ใส่ยาฆ่าแมลงเลย ง่ายๆ ข้อสอบ เอ้ย ข้อคำตอบก็มีเจ็ดข้อนะ ต้นพืชของคุณกำลัง โตพร้อมเก็บเกี่ยว แล้วควรทำยังไงครับ เอ่อ ปล่อยไว้เฉยๆ ปล่อยทิ้งไว้ อืม ผมว่า ใส่ปุ๋ยนะฮะ ต้นพืชของคุณ พร้อมที่เก็บเก็บเกี่ยวแล้ว อ่า ก็เก็บเกี่ยวด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ ตอบ ข้อหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็ได้มะละกอนะ ได้มาแปดนะ ดูในกระเป๋า อ่ะ ได้มาแปดนะฮะ เนี่ย ปลูกง่ายๆครับ เนี่ยปลูก ต้องมาปลูกแปลงนี้เท่านั้นนะฮะ ดูฮะ ตรง มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เท่านั้นนะ ที่ลูก เนี่ย ที่เมาส์ผมชี้เนี่ย ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ หรือตรงนี้นะ แปลงนี้เท่านั้นนะฮะ เนี่ย เนี่ย ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เนี่ย แปลงนี้นะฮะ แปลงนี้นะ อ่า เนี่ยดู อ่า แล้วคราวนี้ผมจะพาไป เลี้ยงหอย เลี้ยงหอย มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เห็นปะ มีแอ่งน้ำ ดูในแผนที่เลย เนี่ย แผนที่ อยู่ข้าง เนี่ย อยู่ตรงโรงพักสอนอทะเลทราย มันจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย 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 ตรงนี้เลยครับ มันจะมีบ่อน้ำตื้นๆอยู่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปปลูกดูแล้วกัน เอ้ย ไปเลี้ยงดูแล้วกัน ต้องมีกล่องนะ กล่องเลี้ยงสัตว์นะ อ่ะ ไปดูกันแล้วกันครับ เห็นปะ อยู่ข้างสอนอตรงนี้นะฮะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะ ไป ไปเลี้ยงหอยกัน วิธีเลี้ยง อืม มันก็ง่ายๆ เหมือนปลูกผักแล้วฮะ อ่ะ กดไป ผมก็เคยเลี้ยงมาแล้วนะ ก็ใช้กล่อง ใช้อุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ทะเลนะ กดไปปุ๊บ ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะ อ่ะ ตรงนี้นะ เนี่ย ข้างๆถังนี้เลย อ่ะ ปล่อยหอยแมลงภู่ คุณต้องทำยังไง อ๋อ อย่างแรกเลยให้อาหารเลย เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้นะ ไม่รู้แอดมินป่ะนะ คงจะไม่ใช่โปรนะ เพราะเซิร์ฟนี้มันก็มีการโปรนะ ไม่ต้องกลัวอะไรคุณเข้ามาเล่นเนี่ย แอดมินดูตลอด ไม่มีโปรแน่ ไม่ต้องกลัว อ่ะ หอยแมลงภู่ของคุณกำลังเติบโตควรจะทำอะไร อืม เท่านี้ ให้อาหารเสริมครับ เมื่อน้ำเริ่มมีกลิ่นควรทำไง อืม ต้องเปลี่ยนน้ำไหมครับ อ่ะ หอยแมลงภู่ของคุณกำลัง โตได้ดีควรทำอะไร ให้อาหารครับ ให้อย่างเดียว หอยแมลงภู่คุณ มีการไม่ดีควรทำไง ให้ ให้ยารักษาน้ำนะ เวลาปลูกปลูกตรงนี้ใกล้ๆถังเนี่ยนะเนี่ยมันจะมีถังอยู่สองใบเนี่ย ตรงนี้นะ หอยแมลงภู่ของคุณกำลัง กำลัง ใกล้พร้อมที่เก็บเกี่ยวแล้ว ควรทำยังไง ให้อ่านเสริมเลย
มีมีกันไม่อยู่นะ
หอยแมลงภู่ของคุณพร้อมที่เก็บเกี่ยวแล้วควรทำไง ก็เก็บเกี่ยวหอยแมลงภู่ด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมนะข้อหนึ่งนะ ไม่ยากการ การ เลี้ยงหอยปลูกผักเนี่ย เผลอ ข้อสอบ ข้อเดียวกันแหละ ก็ข้อสอบก็ หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะ อ่า ก็ได้ละ อ่าหอยเนี่ยก็ได้ละง่ายๆ ก็เนี่ยฤดูฝนก็มีนะ ตามที่ดูใน Discord เลยว่ามันเปิดให้ ทำอะไรมั่ง เนี่ยเก็บสมุนไพรเนี่ย เนี่ยพวกในเมืองขายได้หมดมีที่ตรงจุดลงจุดขายก็รู้อยู่นะ ไม่ยาก อืมก็ไม่มีอะไรมากละก็แค่นี้นะ ที่ปลูกผักนะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยคุณดูนะเนี่ยตรงนี้เท่านั้นนะเนี่ยที่ผม mark เนี่ยใกล้ๆที่เก็บส้มอ่ะตรงนี้เลย อืมก็ไม่มีอะไรฮะ แล้วก็มีอาชีพตัดไม้ ตัดไม้อาชีพฝนหน้าฝนตัดไม้ตรงนี้นะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรฮะ